สงสัยสิจอบแต่เดือนกุมภาก็ได้ครับผมนี่ เอ้า หนุ่มบ้านป่า ทดสอบมวยพรานพี่น้อง สิมาหว่านหยังสิ งานมาไปจังซี่ เอ้า พอดีแหละ ผู้ใดมานำก้นย่านได้จอบสอดแจ้งอยู่ ครับผม นี่หนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดคู่หม่องเด้อพี่น้อง แต่ว่าบอกเลยว่ากินหลายครับผมนี่ ฮอยแล่นบ่เนี่ย ฮอยขวัด ฝนตกใหม่ สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากับเฮียหนุ่มพากันมาเบิ่งบักหว้าครับผม ช่วงนี้เป็นบ่างกินบักหว้าเนาะ เผื่อว่าเฮามาเบิ่งนี่ เฮาสิไปถ่ายทำสารคดีครับผม มาแขวนเปนอนจอบแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าอยู่นี่มันเป็น หนุ่มบ้านป่าก็บ่รู้ว่ามันเป็นเขตของอีหยังเนาะ ย่านมันไปติดอันนั้นอันนี้ หนุ่มบ้านป่าก็คือบ่ยิงครับผมอยู่นี่ เพราะว่ามันอยู่แถวไฮ่มัน มันน่าจะเป็น สปก. หรือสิเป็นอีหยังก็บ่รู้ เอ้า แต่ก็บ่างก็เป็นสัตว์คุ้มครองเนาะ ก็บ่ยิงครับผม แต่ว่าสิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกันได้อยู่ แม่นบ่เฮีย กินหลายครับ กินหลายต้นนี่ พู้นเฮียหนุ่มก็ไปเบิ่ง หนุ่มบ้านป่าสิเอาต้นให้เบิ่งเนาะ นี่ฝั่งทางนี้ก็เป็นฮ่องห้วยครับผมนี่ เป็นฮ่องห้วย ทางนั้นก็เป็นป่ายาง ป่ายางคนน่ะเนาะ นี่ครับผม นี่ครับผม สำหรับต้นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ก็เป็นตะวันนี่ก็สิอักอยู่นี่ นี่ครับผม นี่ต้นมันก็กลางเว็นนี่ก็คือแจ้งอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ากลางคืนนี่คือว่าอักครับผม กลางเว็นคือกลางคืนบ่คือกัน ระยะต้นก็ประมาณ 30 ครับผม เพราะว่าย้อนตอนนี้อยู่หลุบห้วยเนาะ เป็นไงเฮีย เต็มกำมือแล้วบ่
เต็มแล้ว
ควร พี่น้องทางหนองแคนเจอกันโลดมื้อแลง เซียนตัน เซียนลั่น เบิ่งหนุ่มบ้านป่าสิเอาหมากแบบมันโลนให้เบิ่งบาด หัวเฮียหนุ่มก็เก็บไปสักระยะหนึ่งนั่นแหละ พอซองสอดบ่เฮีย
สอด สอด
นี่ครับผม ฮอยมันกินลงเนาะ อันนี้ก็เบิ่งกันสดๆเลยครับ กินมื้อคืนครับผมนี่ หนุ่มบ้านป่าเก็บให้เบิ่งสดๆเลย เอาหม่องคันบ่างนี่ปกติมันสิกินง่าสูงๆกว่าหมู่ครับผม นี่ครับผมนี่ เดี๋ยวให้เฮียหนุ่มใส่กวบมือ นี่ครับผม นี่ละฮอยบ่างกินเนาะ เฮียเนี่ยครับผม ช่วงนี้ก็เป็นยามฮ้อนเนาะครับ มันก็สิเป็นเหี่ยวๆเนี่ยครับผม มันถืกแดดถืกหยังอยู่เนาะ นี่แหละจังซี่ นี่ฮอยมันกินเบิดนี่ครับผม เอา บ่ต้องเก็บถิ่ม เพราะว่ามื้อแลงสิมาจอบอยู่ ไปนอหนุ่มบ้านป่าสิเอาแบบเฮียหนุ่มบ่ย่างคานอ มันไปเก็บลงใหม่ๆเลย นี่ครับผม ทำเลก็โอเคครับผม เบิ่งหนุ่มบ้านป่าสิหาเบิ่ง นี่พี่น้อง โอ้ นี่ล่ะต้น สิบอกเซียนตันแล้วขึ้นมัดนี่กับเซียนหยุด ขึ้นกกไม้เก่งๆ คามาเบิ่งให้ขึ้นมัดให้เลยเนาะเฮียเนาะ คามาเบิ่งให้แล้วนี่ ต้องมาขึ้นมัดเด้อนี่ ขึ้นมัดซื้อแยกนี่แหละนี่ ให้มันกระตุ้ยกระตุ้ยอยู่นี่นี่ นี่ล่ะทำเล เจิดเนาะ แต่คือล่ะเป็นแป้นนี่ นี่ครับผม นี่จังซี่ มันกินลงเนาะ เสร็จแล้ว ติดมือหนุ่มบ้านป่าทำ นี่ นี่แหละครับผม ฮอยบ่างกินเนาะ เดี๋ยว ข้อยอยากเบิ่ง ตายอยู่ครับผม เพราะว่ามันเป็นใบไม้เนาะ มันก็โลนลงเนี่ยครับ อันซ้ำหนุ่มบ้านป่าก็เก็บให้เบิ่ง ฮู้ว่ามันกินแล้วนี่ นี่ครับผม หมากมันกินนี่อีกหมากหนึ่งไงเนาะนี่ ผู้ลางคนก็ว่ามันสุกเข้าดี แต่หนุ่มบ้านป่าว่าหมากน้อยๆ ซ้ำนี่ครับผม มันกินดีครับ นี่แม่นเบิดนี่ครับนี่ เบิ่งติล่ะ มันกินในมันเด้ครับผม แต่ว่าพอหมากมันสุกนั่น หนุ่มบ้านป่าว่าบ่ค่อยเข้าครับผม นี่มันแกะกินในเนาะ แนวกินนะบ่ ยามมันสุกมาน่ะ เพิ่นมันว่ามักบ่างตองเข้าดีครับผม แต่สำหรับหนุ่มบ้านป่าว่ายามหมากน้อยๆ ซ้ำนี่แหละครับ มันครบครึ่ง ครบครึ่ง ต้นก็ โอ้ ในการซ้ำนี่ แต่ว่าก็สิอักอยู่เด้อ นี่เด้อ กลางคืนมานี่ อักก็บ่หยังดอก หลายคนอยู่มื้อแลงนี่ นี่แหละครับผม หนุ่มบ้านป่ามักยิงหมากน้อยซ้ำนี่ครับ หมากใหญ่ก็กินอยู่ดอก ส่วนมากมดดำสิกินครับผม นี่แหละ ทำเลโดยรอบเป็นตะปั๊บปั๊บปั๊บมานำนี่แหละครับผม เหลี่ยมแขนเปกันนี่ นี่เป็นป่าลงมา เจิดมานำฮ่อง เอา นี่ครับพี่น้อง อีกต้นหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นหมากหว้าเขียวครับ แต่ต้นนี้กินบ่ดีท่อต้นนั่น แต่ว่าเบิ่งกลางเว็นนี่ก็คือสิบ่อยากเห็นแหละครับผม กลางคืนนี่ก็ โอ้ย ส่องยากครับต้น บ่เห็นโตมันดอกต้นนี่ นะครับผม นี่หมากหว้าหน่วยประมาณนี้ครับผม นี่ครับหมากหว้าก้นโกนหรือหมากหว้าเขียวเนาะ ประมาณนี้ครับ นี่แหละ นี่ แต่เฮียหนุ่มย่างไก่มานี่ เพิ่นว่าบ่ค่อยกินเพิ่นว่า แต่ว่ามันก็สองต้นนั่นแหละครับผม อยู่นี่ ถ้าแม่นกินมันก็ใกล้กัน ห่างกันประมาณ 30 เมตรก็ได้ย่างก็เบิ่งอยู่ดอกครับผม แต่บ่ค่อยกินครับผม ถ้ากินนี่ฮู้แล้วครับ ต้นน่ะกินหลายเด้อ หนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเบิด นี่ครับ ฮอยกัดเนาะ มันสิบ่แซ่บคือต้นน่ะบ่จักแล้วนี่ เบิ่งกันสดๆ เลยครับ บ่ได้เตรียมบ่ได้หยังไว้เนาะ คลิปเฮาเนาะ นี่เดี๋ยวมันกินในมันทางใน คลิปหนุ่มบ้านป่าเอาด้นสดๆ เลยครับผม เบิ่งไปนำกัน หาซอยกันครับผม บ่ค่อยกินพี่น้องต้น เห็นจอต้นเดียว นี่เฮียหนุ่มย่างพาบ่ โอ้ย บ่ค่อยอยากเห็นโตนหรอกครับ ต้นนี้ โอ้ย ทึบแนวนี้ครับผม ยิงยากครับผมแนวนี้ แต่หนุ่มบ้านป่าบ่ได้มายิงดอก สิมาแขวนเปลแล้วก็ถ่ายตอนมันเข้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าอันนี้มันน่าสิอยู่ไสแล้วนี่ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เอาเบิ่งพี่น้อง เอาเบิ่งพุ้น หมากเริ่มใหญ่เด้อครับผม พุ้น สงสัยสิจอบแต่เดือนกุมภาก็ได้ครับผมนี่ เอ้า หนุ่มบ้านป่าสิฟาดถิ่ม บ่คือนั่นก็สิไปถิ่มใส่ต้นที่มันบ่กินครับผม ตั๋วพรานเพิ่น เดี๋ยวลองเซิงนะ เดี๋ยวยัดใส่ถุงเสื้อไว้แต่ถิ่มใส่ต้นบ่กิน ต้นไหนเป็นหมากลูกดกนี่ล่ะ หนุ่มบ้านป่าสิไปหว่านใส่หั่น ถ้ามันบ่สังเกตนี่นะ ตายเหลี่ยมหนุ่มบ้านป่าเบิด ถ้าบ่เบิ่งกกหมากไม้ หมากน้อยๆอยู่เทิง หมากอยู่ใต้คือใหญ่นี่ เสร็จ ปอกเบิดคืนครับผม
ไอ้ต้นใดกินได้หลายนะ
ต้นนี้บ่กินครับผม ต้นนี้บ่กิน กินก็สิยิงยากนี่ คือผมบ่ได้ยิงครับผม สิส่องเห็นตัวยาก นี่ นี่กินได้หลายนะ นี่ นี่ อันนี้เอามาจอดไปซื้อดอก อิหยังรักอิหยังแล้วล่ะนี่
นี่บ่ ต้นนี่บ่
นี่ครับผม ต้นนี่ นี่เอาอย่างตู้มังนูมันโผกเนาะ นี่ครับผมนี่ ทางๆ นะ ทางๆ ที่แล้วไม้ หาเหลี่ยมผูกเปโลดห้องสุดพอดีครับ กกไม้ใหญ่กระเทียมหลาย จีกๆ อยู่นี่แหละมื้อแลง นี่แหละครับต้น อยู่นี่จักต้นทั้งยังฮะ
สี่
สี่ แต่ว่าเป็นสอง เป็นหลายต้น
เป็นสี่ เป็นทั้งสี่
กกไม้หกเจ็ดต้น
แต่ว่ากินหลายแฮงนี่สองต้น
ไป เนี่ย เฮาหาเอาบักไม้ไปถิ่มให้กลัวคนบ่กิน <laughs> ครับผม เนี่ยหนุ่มพ้ออีกแล้วต้นหนึ่งเนาะ อยู่ตีนป่ามันครับผม โอ้ ต้นนี้ก็เป็นดกว่าซั่น เป็นตาเป็นดก เป็นดกอยู่ครับผม แต่ว่าก็เป็นตาอักดีแท้ล่ะ แซมต้นบ่ขึ้น
ก็บ่กินปานใด
มันบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
โอ้ คือฮอยเขาปัดให้หยังล่ะเฮียนี่ ปัดต่อไก่บ่ นี่ นี่ครับต้นมัน โอ้ มาคันมันกินก็พอได้อันนั้นอยู่นี่ ต้นนี้ก็ได้นี่ ต่ำๆ นี่
ต่ำ ต่ำ
ต่ำก็สิเป็นหยังพี่ หม่องมันอัก เฮ้ย
อักก็ต่ำ โดยธรรมชาติแล้วมันก็บ่กล้า แต่ว่าก็ฮอยกัดอยู่นี่ กัดบ่หลาย กัดละหน่วยสองหน่วย สงสัยเพิ่นสิบ่แซ่บคือพี่น้อง
เออ ให้ได้กินสองต้นนั่นล่ะ
เบิดหลายก็วางตัวสองตัว
บางจอนมากินเนาะ
แม่น จอนมา บ่แม่นบางหมู่นะ จอนลงมา นี่ เพิ่นตัวนึงเหรอ เออ นั่นแหละ
เออ ก็พอได้ย่างจอบอยู่นี่ครับผม พอได้ย่างมาจอบอยู่ดอกนี่ นี่ สดๆ ครับ ไป หนุ่มบ้านป่าสิเข้าดอนนี่เนาะ เนี่ย หาพาพี่น้องซอกเบิ่ง เฮียหนุ่มก็สิย่างนำพี่ ตีนมันไป หนุ่มบ้านป่าสิย่างนำชายป่าไป รอเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่แหละ ชีวิตวิถีนายพรานก็ได้ประมาณนี้ครับผม ปีหน้าฮู้แล้วก็เล็งใส่เอาได้บัด นี่ยามมะกอ มะกอ กอขี้หนูแถวนี่ นี่ต้นมะกอครับผม หน้าฝน บ่างนี่ ฤดูกาลบ่างนี่เอานะครับผม ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภานี่ได้ยิงเลยครับผม หมากหว้าดำขั้นแรก หมากหว้าดำแล้วหมากหว้าเขียวครับผม หมากหว้าเขียวแล้วมะกอเนาะ เบิดปีครับผม มะกอก็มีหลายมะกอครับ จนว่าฤดูกาลยิงบ่างมะกอนี่ เอ้า ต้นเดือนกุมภาครับผม จนว่าฮอดปลายเดือนกันยาครับ คือฤดูกาลจอบบ่างเข้าใหม่เนาะคุณ มีแต่ต้นมะกอ นี่ก็ต้นมะกอ พญามะกอ เฮ้ย โอ้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆ ต้องเป็นหมากนี่ นี่มะกอขี้หนูครับผมนี่ พี่ ฮะ มีอยู่บ่ แต่ว่าบ่กัดนี่ครับ เพราะว่าต้นหว้าอีกต้นหนึ่ง บ่างก็บ่ค่อยจะเข้าหรอกครับ ถ่ายโล่งๆ แจ้งๆ แนว ถ้าส่องง่ายๆ เนี่ย มันจะเข้าแต่ต้นทึบๆ เนาะ นี่ล่ะ ต้นหนึ่งครับผม โอ้ หมากหว้า มีฮอดหมากกอกตัวนี้ ยามฟานก็สิบ่มีเนาะ มากินอยู่ มีฟานคือทางบ้านเขาอยู่เฮานี่ ต้นมะกอกครับผม นี่ต้นหมากหว้าต้นหนึ่งก็เป็นหมากอยู่ แต่บ่กิน มันบ่แซ่บคือ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเฮีย ต้นนี้ก็เป็นหมากอยู่เด้อพี่น้อง แต่หมากบ่หลายครับ แต่ว่าก็หมากใหญ่อยู่ นี่แหละอันสิ่งที่หนุ่มบ้านป่าเก็บมาเนาะ ต้นนี้ก็คือสิอยู่ไกลหมู่เนี่ย โอ้ อิหยังนี่ ไว้ทั้งที่ นี่แหละครับผม เอา ทดสอบ ทดสอบมวยพรานพี่น้อง สิมาหว่านทั้งที่ งานมาไปทั้งที่ เอา พอดีแหล้ว ผู้ใดมานำก้นย่านได้จอบสอดแจ้งอยู่ ยามบักบกก็บักบกไปถิ่มใส่เพิ่นว่าหนูไหวครับผม แต่ละงานจังไหนพี่นะ กินงาสูงพี่ พรานตันก็พราน <laughs> มาจากทางน้องเทียมสิมา ไป ให้มานำก้นกะพุ่นละ จอบเบิดคืนสอดแจ้งมันกินหลายอยู่ต้นนี่ <laughs> หลายต้นนี่เป็นไง นี่ครับ ต้นที่ว่ากินได้หลายเนาะ นี่แหละ เห็นเป็นฝอยเป็นฝอยลงครับผม นี่หนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดคู่หม่องเด้อพี่น้อง แต่ว่าบอกเลยว่ากินหลายครับผมนี่ นี่ มันโลนใส่เนาะ นะครับผม ต้นที่เฮียหนุ่มเก็บมาเป็นกอก หนุ่มบ้านป่าไปถิ่มใส่ต้นอื่นแล้วนี่ นี่มันเก็บลงเป็นฝอยอยู่ฮ่องห้วยเนาะ นี่ สัตว์น่าสิมาซุมนุมอยู่นี่อยู่ครับ เพราะว่ามันมีน้ำเนาะ ฮ่องน้ำที่ แม่นเบิดเด้อนี่ นี่ เก็บลงเป็นฝอยเป็นฝอย หว่านลงสีพุ่นนี่ นี่ นี่ คักพี่น้องต้นนี่ พี่แล้วทำเลยิ่ง ให้มันยิงเนาะ พี้แล้ว ส่องเห็นทั้งท้องมัน งาทางนี้ อันนี้แจ้งจ่างป่ง แต่กลางคืนบ่อยากเห็นเด้อครับ นี่แจ้งจ่างป่งสิกะไดนี่ นี่ นี่แหละ ง่อยใส่ฮ่อง พี้ครับ ก็มันง่อยลง มันเกล็ดลงทั้งพี้เนาะ พี้ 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 นี่หม่องหนึ่ง เอ้า หนุ่มบ้านป่าสิไปเอารถซ้ำนี่ก็พอได้จอดอยู่ดอกครับผม ทางนี้ก็ไฮ่มันไฮ่หยังเขาเจ้านี่ ใส่เฮียอีกต้นหนึ่ง นี่ครับผม ตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็มาพ้ออีกต้นหนึ่งครับผม นี่แหละเป็นต้นหมากหว้าเนาะ แต่ต้นเฮียหนุ่มเลาะเบิ่งคร่าวๆ แล้วบ่ค่อยกินครับผม แต่ก็บ่อยากให้มันกิน เฮาเบิ่งทีละอึมครึมอยู่ มันกินนี่คือส่องบ่เห็นเลยครับนี่ กลางคืนยังส่ำนี่ โอ้ กลางเว็นยังส่ำนี่ กลางคืนนี่บ่ต้องพูดถึงครับผม เคิ่งต่อเคิ่งครับผม บ่อยากให้มันกินดอก บ่กินครับต้นนี้ อันนี้เป็นหมากหว้าเขียวครับผม เอา เลาะอีกเบิ่งจักต้นก่อน บ่กินครับต้นนี้ ใส่ละคือซี้บางที ใส่ละคือซี้บางทีมันหั่น คือบ่เห็น คือซี้มือแฟะแฟะแฟะ โอ้ ทั้งพี้บ่ ฮอยแล่นบ่แนว ฮอยขวัด ฝนตกใหม่ ฮอยแล่นบ่หรือฮอยอิหยังแนวนี่ ไผเห็นฮู้ว่าฮอยหยังก็บอกเด้อครับ นี่ครับผม ฮอยแล่นหรือฮอยเหม็นหรือฮอยอิหยังแนวนี่ พี้ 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 มีแล่นอยู่บ่แถวนี้ ยังอยู่บ่ มันสิได้ถ่ายรูปเบิ่งแล้วบ่พี้ เฮีย ฮอยหยังเฮียแนวนี้เฮีย มาเบิ่งดูนายพรานนี่ พี้ ฮอยแล่นมากินหมากหว้าโลนบ่ พี้ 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 ฮอยหยังพี่น้องบอกกันเด้อ ฮูแหย่บ่ครับผม <laughs> พี้ หลายเว้ย ไปครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าก็เห็นกกไม้อยู่ครับผม ตอนนี้ก็กำลังสิพากันอวยเมือครับผม กับเมียหนุ่ม กกไม้อยู่หลายกกอยู่ แต่กินคักๆ นั่นอยู่สามกกครับผม น่าดีมาครับพี่น้อง สารคดีบ่างเอาหว้าเขียวครับ ธุระยังติดตามเวลาหนุ่มบ้านป่ามาถ่ายทำนะครับผม จัดไปนอนจอบ พอได้ถ่ายคลิปพี่น้องมาเบิ่งเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ